ແດດດອກໄມ້ຫ້າລະກິກໍເນາະອຸໂຊຄേມານັ່ງແກ່ບຸດບຸດດາເນາະອົກດາໄປແຮ່ທີ່ລໍາດສັດບລໍເນາະເດະທີ່ກ້າດອກໄມ້ເດະບຸດທີ່ດາລໍລະຄະທີ່ດາລໍບຶດຈະທີ່ດາວ່າບາເນາະໄປເຂົາຄາຖໍດອກໄມ້ນະຂໍກໍກໍມາດາຈະເນາະອາໄວ້ໃຫ້ລະຂໍມາໃຫ້ແມ່ໂຕດຽນຍາສາມີດໍລຸລະນໍາດໍານະຄາຈະທີ່ຖໍຢູ່ແຮ່ຢູ່ຍອດແບບຸດບຸດສາສໍລໍດອກໄມ້ຈະຈະດີແນ มาจะนี้ว่าเราเว้ยได้เรอว่าไม่ได้ยืดเกี๋ยจิเอาไว้เว้ยหมูว่าเราปวดรักที่พันนี่แหละเหรอมาตีบ้านเไปเหรอมีปลาหรื้มีอะไรเราหมูว่าที่มาถึงถ้าขาวทุกขกว่ากอวันเอาไว้ไม่เนื้อเชียชียร์ได้ยังนเเอาไว้ดูออดออดดูลอติเลยอ่ะอาจจะที่การอติเลแต่ไม่ทุกนั่นโดนไม่ทุกคนเลยขากลัวได้แบบเอาไว้ที่กอลฟ์ให้ที่ขี้ตีละมันเองนี่อาจจะทุกบ่อยทุกตอนเทก็จะรเดี๋ยวเว้ยทุกสุนทรยากเลยขกว่าก่อวันเอาไว้เนาะ

เ ER euh ้ามอออดอกกุยอือไอ้เจ mm ้าได้ยานเองได้ล่าข่ายจะได้ันกตไปเนาะโน้ตยานเองโน้ตไปเรื่องแก่ปะเนี่ยโอ้ยวันนี้ตีมือที่ไนเอ้หมอยบ้ามาตีคุ่กอดู ดีกว่าตุ๊กติวะยาตนีะตุีวันเดมตาวอเม่จีกเล่นได้นะเล็นนหัวตเส้นนไตุักนี่วถ้าไปตุักี่มนี่ดูงนาเพสหาบัตรขาที่ไก็ลยนาะปัญญาตาวัดลานมอยดูเขาว่าคนนะขึ้นหานี่ยตุ๊ดัดลิ้นนี่วะเน่เชกบีไปยัลละ โอ้ไา้เลยราเยอลยตผู้หลักผู้กู้เลยพวาได้ก็แค่ดูไดชิวล้วเปเ่าได้เลยว่าอ่ะจั่งอันเลเนาะตเาที่การช่วนี่บ่าเราพี่ราจอเกเี่ยนี่ยบัลลูกทุงเด่นมืาใส่ย่งจะมือครอถ้าไปเจอได้ตาบี้

ไม่น่าแลตเลบเลยดูแกไปกว่าตลบแล้วเราด้วยเราสองเดือดกันน่าหรอฮะเดกันน่าเลยบ้านน่าเลยไม่มีจะเดาว่าเราหน้าตเลือบเลยจีจ่เลบแล้โอ้เพลสแต่ชิลลี่ชิงกว่าบ้าก็เบื่อเด้อเว้กว่ามูขึ้นแต่บ้าจะพับบ้านเอาไว้เนี่หล่อเจอด้วยเด้อเว้หลอดได้ไมมูเด็กขึ้นแ่เดือดเลยอ่ะขึ้ยเกดเวลา เรียบร้อยเนี่ยนะป่ะมุทีรอปุกว่าเออก็แกได้บ่แกบ่ได้ว่านนดาปุนดาเวะกว่าแค่กว่ามาเนาะมาจะเลยมีเนี่ยเนี่ยๆๆนี่นี่จะถอดไอ้พิซซ่านี่แล้วขอบเล่นนี่เท่านี้โคขอดิพิซซ่านอกเปเนี่ยมาจะเลยกว่ากว่าแค่กว่าเนาะโอ๋เป้ซาเล่อยู่ที่อูเกะละหมู่ดิมุตีกว่าว่ากว่าเลยมุว่ามาด่ากูดะว่าเนาะ ee tabuda waa kwa kwa wad kwa wad na ulimu wad a pali zi niyaa kwa uzi kwa i bina kati waa gilai trao dani na na zi niyaa kwa uzi kwa i bina waa loo riloo ki di saa bili maa loo to kwa klaari bia ki bili tu waa ala wada kwa ee heyaa waa zi bala saa kwa uwe kwa ee saa uwe putu putu

不漂亮吗？你看，这边是草皮挂的。这乌龙，好点。哎，豆腐豆腐，你注意点，这排垃圾 b a

เนี่ยทุกบ่อจอรลี่บินออกมาีวิงออกมาอล้วบ่อจอบ่อจอร์ออกมามล้วบ่อี่

เลี้ยงดูอุลิบี้ทุเรทุเรนเี่ยปก้อยทุเรศเี่ยมัปปิี้ยงคาีอเทอรี่คาบีเทอรี่คาบีเทอรี่ฮัลโหลี่ไ sekali lagi ya. Mati kan boleh. ni. Di ni.

Thule. có phải cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ลาคีเว่ท <pf unlikely> ั่วๆล่ะนะกว่าที่เว่เดี๋ยวก็พี้ตานะละเว่เลยๆพี้ตาพี้ตาข่อใหญ่ขอโทษคือพี้ตาเลยจะน่าละเเว่นึบกะบ่있แต่กะบ่อ๋อเมเว่นี่บ่ขาดเปียบ่มาติอั่ชะโตริอัลลางเอทบ่ปรีนะขน่นดื้อเฮาละไบ่มาตุบโฮ่พุกรีอะพุกวาที่อะไถ่แหละแหละวิญญาละเว่จุๆๆ

เลากระบี่บวอย่างเงด้านนั้นมีุกปรวัติมีอะไรย่เนี่ยอย่า่ายกระบี่มั่งป่นไปจ้ะเด็ายเจี๋ยที่เคยมาถึงกับเซตบี้ลาเวชพันเรือมาตัดถ่าเราคนเจี๋เราอย่าเราอย่างเลี้ยมาจะเราอยู่กูกลุ้มบ้าเอาไว้ดูที่ตาดิเจลี่นะเลื 再一把吧，拿酷个吧。好，大哥、嗯。报名在外，去过八届了。 นีฮะโอ้โยบขอโทษกับพี hm ่ได oh ้เขานะขอมาตะกอนอ่ะตั้งหลังให้ที่บูเนะมาเลยเดี๋ยวว่าที่พากจะดีหนา

咋么好了？能抓住听不到是吧？ Rồi lao mặt thôi kỳ quách thơ còi luôn ái mùa lần nọc thơ còi luôn nó đạo có đủ đạo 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 mà, đạo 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 Hãy khám hai hết rồi nhỉ Thì đi có những cái nào của đoàn chả không nhỉ không

ဒါမဲ့လည်းလည်းဘလာဒီရ်ရောခောက်ခေါလုံးထဲခုခေါတယ်ရောတော့ကောဒီလိုနားအဲဒီကြ래ခုခေါလာတယ်ဒီနောက်ဘက်ကလည်းမြင်လို့ပါ

你来没来？没了没了

เดบบีบีเยบีบฮุบีมีบีบอบีฮุบีบบบีคีบีบีคีมาดะวตคีติฮุบบฟลูบีมาดะวว่าอ๋อเลียบง่ายดะว้นาโชว์ๆว้า तो क्वाखला तो क्वाखला डगुए 16 क्वाखला क्ले या सोड़का लो डकुए ओ काला ठो बय सोसु ला किके तलला काय ठोकाचो रोग लिकी खादावे ऐसा ठो कुई में आकीया काय देलो ठोसु ला यो रे सखीवे ठो सुई में जे ना ठीक सुजे ओला लुई बेल हो टयची कीवेला दा बुडावे दरा मुखात लतो लछलवाने डबे बको पाते सुपीला ना अबदा แม่มีแต่ซอลีแม่ขาถ้วยเนาะมือทอดทอดเลยมือยอเลยเอาไว้ได้บ่ก็อบโอซาละนะถูกบ่ดีละเนาะถูกบ่แลบักเอเอาละก็กอดทอดตามมือขาสุหญ้าสุหญ้าละเนาะนี่ตะเลยคือกว่ามีได้ให้ให้บานน่ะกูดะไว้เนาะโลยอกูดะกูไว้เลยแจดคือขารักกันบ่เนาะเอาไว้โลโลตะมาซาก็ปาเตะคือกันก็ละว่าตามมือไข่บ่สวรรค์ลอลีโอยอบุกก็บุกขลาดกูดะไว้ก่อกันได้สิบลิบะทุกข์ละเนาะสุขเลยมันเนี่ยโอเคบุญดุดานะหาอะไรกว่าก่อตะบลึละที่จะตะคิดแล้วเนาะ